สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พิธีกรคนดัง เตรียมตัว อุ๊ย สสเต้จัดหนัก โดดป้องบังแจ็ค เตรียมดำเนินคดี เพจ รายการ พิธีกรคนดัง สืบเนื่องจากข่าว เพจดังหาคนเจอเปิดภาพบังแจ็คชัดๆ แถมรู้แล้วว่าจริงๆ ทำอาชีพอะไร ล่าสุดสสเต้ แจ้งข่าว ปกป้องสิทธิส่วนบุคคล วานนี้มิสเตอร์ราชาไรเดอร์หรือบังแจ็ค ดำเนินคดีต่อเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ เป็นคนไทยที่ไปจดทะเบียนที่อเมริกา ต่อตำรวจไซเบอร์อเมริกาเรียบร้อยแล้ว การกระทำของเพจและผู้ไปถ่ายภาพรถบ้าน เป็นการคุกคามชีวิตส่วนตัว รวมทั้งมาให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยแบบข่มขู่และปกปิด ชื่อสกุลหน้าตาเป็นเรื่องเท็จทั้งหมด ไม่ใช่ความจริง สร้างความเสียหายต่อมิสเตอร์ราชาไฮเดอร์ ขณะนี้ได้มอบฝ่ายกฎหมายเตรียมดำเนินคดี ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา กับคนไทยที่เป็นแอดมินเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อดัง ร่วมกับพิธีกรดัง รายการดัง ช่องดัง เพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายไทย ต่อไปกับผู้เกี่ยวข้องทุกคน ปล.การกระทำของเพจจะทำให้คนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกา และเอกสารไม่ครบตามกฎหมายอเมริกาที่หากินแบบสุจริต เดือดร้อนทุกคนจึงแจ้งให้ทราบ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ